รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์มากมายที่คอยอยู่ ความสวยงามที่คุณอาจไม่เคยได้ดู เตรียมหัวใจและไปพร้อมกันหลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate. The First Ultimate. The First Ultimate.
สนับสนุนรายการโดย กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง เทปนี้สุดพิเศษ ฉลองครบรอบ 8 ปี รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก นอกจากเราจะได้เห็นเหล่าพิธีกรสุดแสบในเทปนี้ เรายังได้พาแฟน ๆ จากทางบ้าน ที่เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรม เสริมเฮงดวงปัง รับพลังที่มาเก๊าทั้ง 6 ท่าน มาเที่ยวรับพลังบวกไปพร้อมๆ กับเหล่าพิธีกรในรายการ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้ เราเดินทางด้วยสายการบิน Air Asia แบบยกระดับความ VIP กับบริการ Red Carpet ที่มาพร้อม 4 บริการสุดพิเศษ เช็คอินก่อนใคร บริการห้องรับรองที่สนามบิน แถมมีโซนพักผ่อนพิเศษ พร้อมเครื่องดื่ม Signature Drinks เพียงแค่แสดงบัตรโดยสารที่ Color Lounge เสร็จแล้ว ก็สามารถขึ้นเครื่องและรับสัมภาระได้ก่อนใคร ในราคาเริ่มต้นเพียง 699 บาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก โอ้โห เรียกว่า 1 ปีผ่านไปเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เรียกว่าปีที่ 8 แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กับวันเกิดของรายการ The First Ultimate ของเรานะครับ และตอนนี้ครับเราก็เรียกว่าเดินทางมาต่างประเทศกับ 5 หนุ่มสุดหล่อ เริ่มต้นที่ผมเลย
มีทั้งสุดหล่อแล้วก็มีทั้งหล่อสุดครับ
เริ่มต้นที่ผมเพชรตะวันครับผม
ครับผมไมเคิลครับไมเคิล
นะครับผม
ครับแม็กครับ ครับผมเต้ยครับ
แล้วเราหายไปไหนสองคนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เต๋าตามมา
โอเค
แต่พี่นิวก็คือไม่มาแล้ว
ไม่ได้มา พี่นิวชัยพลของเรานะครับก็เรียกว่าส่งคลิปวิดีโอนะครับผมมาให้กับคุณผู้ชมแล้วก็ชาว The First Ultimate เที่ยวสุดโลกทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้จะเป็นอย่างไรครับไปชมกับพี่นิวกันเลยครับ
สวัสดีครับแฟนๆ รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกทุกท่านนะครับ รวมไปถึงพิธีกรร่วมของผมทุกคนเลยนะครับ ปีนี้แหมน่าเสียดายมากครับ ที่ผมไม่สามารถไปร่วมฉลองครบ 8 ปีกับทุกท่านได้นะครับแต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้ไปเที่ยวมาเก๊ากับเรา ปีหน้าครับ แน่นอนว่าเรายังมีต่อไปเรื่อยๆ ขอให้ The First Ultimate นะครับ พาทุกท่านไปเที่ยวสุดโลก ครบ 10 ปี 20 ปี 30 ปีไปเรื่อยๆ เลยนะครับ อยู่กับเราไปนานๆนะครับ รวมไปถึงผู้โชคดีทุกท่าน และแฟนรายการทุกท่านนะครับ ติดตามกันไปตลอดเลยนะครับ กลับมาพบกับผมแน่นอนครับ ปีหน้านิว ชัยพลจะพาทุกท่านไปเที่ยวสุดโลกกันครับ
โอ้โห เรียกว่า ยังหล่อไม่เปลี่ยน
ยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูแลทุกคนแทนพี่นิวไปก่อนแล้วกัน
ครับผมซึ่งนะฮะจริง ๆ แล้วนะพวกเราไม่ได้มากันแค่ 5 คนเท่านั้นนะครับผมยังมีนะผู้โชคดีจากทางบ้านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเสริมเฮงดวงปังรับพลังที่มาเก๊านะครับผมครบรอบ 8 ปีนะครับผมของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับผม
ถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้โชคดีทีละท่านกันหน่อยดีกว่าแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ฝั่งนู้นก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อล้าครับ
ชื่อเอิงค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ตองค่ะ
ยอมครับ
นี่ค่ะ
นี่
นี่ครับ ชื่อป๊อปครับ
คุณป๊อปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญค่ะ
เรียกว่าเป็นผู้โชคดีนะครับผมที่ได้มาร่วมสนุกนะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับ 8 ปีที่มาเก๊านะครับ มาจากฝั่งของสปอนเซอร์ของเราซุปเปอร์ลิสนะครับผม 4 ท่าน แล้วก็ฝั่งที่ตอบคำถามกับรายการของเรา The First Ultimate 2 ท่าน
ครับ ต้องถามทุกคนว่าพร้อมแค่ไหนที่จะมาสนุกที่มาเก๊า ต้องบอกก่อนนะครับว่าความสนุกของพวกเรานะครับตลอด 3 วัน 4 คืนนะครับที่เราจะช็อปเที่ยวกินให้เต็มคราบกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามาเก๊าจะมีอะไรน่าสนใจนะฮะรอพวกเราอยู่ดูบ้างนะครับ ที่แรกนี่ป้ายผมใบ้อยู่แล้ว
อ้าว
ข้างหน้าเป็นทาร์ตไข่ นี่ข้างๆหัวใจคือปอด
เอาไม่ใช่ใช่นี่ข้าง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 ไออ่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ข้างหน้าเป็นทาร์ตไข่ข้างๆ หัวใจขอเป็นยูได้ไหม
ส่งเลย
เดี๋ยวเพชรกับพี่แม็กซ์นะครับ ขอตัวเป็นผู้ที่
ได้เลย
พาคุณผู้ชมนะครับ ไปเจอความอร่อยที่แรกของมาเก๊าแล้วกันนะครับ
ไม่มีปัญหาครับผม
โอเคไปครับ เที่ยวมาเก๊ากัน
อยู่มาเก๊าทั้งทีต้องเริ่มต้นด้วยของกินขึ้นชื่อ ใครมาที่นี่ก็จะต้องแวะซื้อทาร์ตไข่เจ้าดัง Lord Store Bakery เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านดังที่เปิดขายมาเป็นเจ้าแรก ๆ ของมาเก๊าเลยก็ว่าได้ครับ โดยเขาใช้แป้งครัวซองในการทำพร้อมกับทำด้วยมือทีละชิ้นอย่างประณีต เพื่อยังคงวิธีการทำแบบดั้งเดิมไว้อยู่นั่นเองครับ และเราก็ได้ส่งสองหนุ่มสายกินแม็กซ์และเพชรไปลองชิมที่ร้าน ไปดูกันว่าจะอร่อยสมคำล่ำลืออย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ถือว่ามาหาร้านกินร้านแรกเลย
ถูกต้องแล้วนะครับผม
อยู่กับพวกเราสองคนนะครับผมเพชรแม็กก็ต้องมากิน
ครับผมเพราะว่าเพชรแม็กนะครับพามาที่ร้านระดับตำนานนะครับ 34 ปี
โอ้
อยู่ที่มาเก๊ามาเนี่ยนะครับผมนักท่องเที่ยวมาก็ต้องกินคน local ก็ต้องกิน
โอ้
เพราะว่าคนที่นี่เขานิยมการกินทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่
ถูกต้อง
แต่เรานะฮะจะไม่เป็นทาสไข่นะครับผม
เราเป็นทาร์ตไข่พอพี่
ไม่ผมเป็นทาสใจของคุณผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับผม
จัดไปนะครับไม่รู้ว่าทาสใครแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอแนะนำร้านก่อนแล้วกันนะฮะร้านนี้ชื่อว่าหล่อสโตเบเกอรี่นั่นเองครับ10 ชิ้นครบเปล่าวะพี่
ครบครบครบนี่ข้างล่างอีก 5 ชิ้น
โอเคโอเคเฮ้ยยังไงนะเมื่อกี้พี่บอกว่ามีตำนาน
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะคือร้านนี้มันสร้างปรากฏการณ์ครับผมของปรากฏการณ์ทาร์ตไข่ในประเทศแถบเอเชียทั้งหมดจำได้ไหมไม่กี่ปีที่แล้วที่แบบทุกคนจะต้องกินทาร์ตไข่
ใช่
คือเหมือนแบบต่อแถวยาวๆเหยียดๆเลยที่ประเทศไทยก็มีนะฮะจีนไต้หวันนะครับผมคือไม่รู้ทำไมคือแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากร้านนี้นะฮะ
จากร้านนี้เลยเหรอ
ใช่ครับผมนี่อยากให้ดูมากเลยเดี๋ยวผมให้คุณหยิบออกมาแล้วกัน
ได้ครับ
เวลากินนะครับผมที่นี่นะฮะกินกับแบบเขาจะมีน้ำนะฮะแก้วเล็กๆนะครับผมขายไม่ว่าจะเป็นแบบชานมนะฮะแล้วก็มีกาแฟมีน้ำเลมอนเนดก็มีคือถ้ากินคู่กันนี่อร่อยมากโดยเฉพาะตอนเช้าๆนี่กรอบมากดูดิ
สีของทาร์ตไข่เขาอะมันไม่เหมือนกับบ้านเรานะสีที่เนี่ยคือสีเหลืองทอง
ครับผม เหลืองทองอาราม
ถูกต้อง
กินแล้วนะ
กินเลย ผมต้องบอกว่านี่คือถึงว่าเลยเป็นต้นตำรับของแบบทาร์ตไข่เพราะว่ารสชาติคือมีความเข้มข้นของตัวของไข่เขาของตัวเนื้อ แล้วก็มีความละมุน นะครับส่วนตัวแป้ง
กรอบ
กรอบ
เมื่อกี้เราไปเห็นมาคือทุกคนที่เข้ามาในร้านนะครับผมเมื่อกี้ต่อแถวกันยาวเหยียดเลยเดินถือกันไปคนละซองสองซองเหมือนเป็นแบบกิจวัตรประจำวันเหมือนเป็นธรรมเนียมเขาตื่นมาตอนเช้ามาแวะซื้อร้าน
ใช่
แล้วก็ซื้อน้ำเล็กๆอันนี้คือเป็นชานม
ครับ
ก็คือเป็น milk tea นะครับซึ่งที่นี่ก็ดังอยู่แล้วด้วย
ถูกต้อง
เวลากินคู่กันนี่คือแบบ
นี้เลย
สำหรับไทปา Food Street ถือเป็นอีกหนึ่งย่านท่องเที่ยวอันดับต้นๆของมาเก๊าเลยก็ว่าได้ครับ แม้จะเป็นถนนคนเดินเส้นเล็กๆ ในย่านไทปาวิลเลจแต่เต็มไปด้วยแหล่งละลายซับขั้นสุดเลยล่ะครับ ด้วยร้านขายของฝากและร้านอาหารเลิศรสที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะมาที่ย่านนี้ อีกทั้งยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆให้เราได้แชะภาพไปอวดเพื่อนๆกันด้วยล่ะครับ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่ม อากาศดี
แต่ผมยังไม่อิ่ม
ทำไมอ่ะ
คุณเรามามาเก๊านะ เราก็ต้องมากินกินกินดิ
แต่ว่าเรื่องจริงคือเรื่องสตรีทฟู้ดของที่นี่นี่คือขึ้นชื่อเรื่องลือมากนะครับผม อย่างด้านหลังนี้คือ
ไทปา Food Street นั่นเองครับ
ครับผม
สำหรับนักท่องเที่ยวนะ
ใช่ฮะ
ที่อยากจะหาอาหารแบบว่า พื้นเมือง ร้านขนม ร้านค้าเครื่องดื่ม หรือว่าจะเป็นอาหารหลักอะไรเงี้ยนะฮะด้านหลังเนี่ยมีครบจบเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มดูเลย อันไหนคนเยอะ อันไหนดูน่ากินเราจะไปกินให้ผู้ชมดูนะครับผม
ตามมาเลยครับ
เริ่มกันที่ร้านแรก สองหนุ่มได้ไปลองชิมไอศครีมขึ้นชื่อ อย่างมกยี่เก่ ซึ่งร้านเป็นร้านที่ได้รับรางวัลมิชลิน ประเภทสตรีทฟู้ดด้วยนะครับ ส่วนรสชาติที่จะขายดี เป็นไอศครีมทุเรียนที่ทำมาจากทุเรียนสายพันธุ์ดี ได้รสชาติแบบเต็มๆ มีทั้งความหอม หวานมัน น่ากินสุดๆ ไปเลยล่ะครับ
ร้านแรกครับคุณผู้ชมถึงแล้วนะฮะร้านนี้ถือว่าจัดเต็มเลย
ครับ
จัดเต็มเน้นๆทุเรียนเน้นๆ
ครับผม
คุณกินไหม
ผมกินทุเรียนนะ
ผมไม่กินไง
เดี๋ยวผมกินให้
แล้วคุณรีวิวด้วยนะ
ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นพุดดิ้งเพราะว่าใครไม่ได้กินทุเรียนหรือว่าไม่ชอบกลิ่นมีพุดดิ้งเหมือนกัน
อ๋อโอเคแต่ร้านนี้นะครับชื่อมกยีเค
มกยี
มกยีเก
มก
มกยีเก
มกยีเก
ครับผมก็เป็นร้านดังนะครับผมเป็นสตรีทฟู้ดที่มีชื่อเสียง และวันนี้เราจะมาลองชิมไอติมให้ทุกคนดู
ครับผมโอเค one durian
One durian.
Durian yes.
And for me pudding.
Bukan pudding.
Yes. พุดดิ้งอ่ะ taste เขาอร่อยมาก คือตัวของ texture ด้านในของเขาอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นพุดดิ้งแบบว่านุ่มๆ จริงๆ มันคือไอศครีมครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นความหวานอ่ะ
เฮ้ย
ผมไม่เอาผมไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ลองนิดนึง
ผมไม่เอาผมไม่เอา
ลองนิดเดียวไม่ได้เลยฮะ
เอามาดิ
เอาเย็นดิ อร่อยจริงเหมือนเลยแต่แบบ เวอร์ไป ไม่กลิ่นมั้ย
เออ
คนใช่เลย
กลิ่นมันใช่กลิ่นมันใช่เลย
หมอนทองหมอนทอง หิวอ่ะ ตัวนี้ดูตัวนี้ดิ
เรายังมีอีกหลายร้านนะครับที่เป็นร้านขึ้นชื่อ ถ้าคุณไม่ต่อคิวตอนเนี้ยคุณได้อีกทีกินอีกทีตอนเย็นแน่นอน
ใช่ตอนเย็นของวันที่3มานะ
มันขนาดนั้นแหละ ไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเพชรตะวันเองนะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนปิ้นรอแยลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับเพื่อมาร่วมเชียร์ครับและให้กำลังใจน้องๆนะครับที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอลนั่นเองครับกับโครงการกรุงไทยแอคซ่า Know You Can Football Youth U15 Academy ซีซั่นที่ 4 ครับ ไปครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปดูภาพบรรยากาศภายในโรงเรียนปิ้นรอแยลกันดีกว่าครับตอนนี้คึกคักมากเลยครับตามมา เราเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลยนะครับเราจะทำการคัดเลือกสุดยอดเยาวชนที่มีฝีเท้าดีครับเพื่อไปเข้าแคมป์ฝึกทักษะฟุตบอลระดับโลกนะครับที่ LFC International Academy ที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับทางกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจัดเต็มมาขนาดนี้แล้วนะครับเชื่อว่าน้องๆนะครับผมจะต้องมีฝีเท้านะครับแล้วก็ต้องมีลูกเตะครับที่เก่งกาจและโดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่บนสแตนนะคะแล้วก็สวัสดีน้องๆเยาวชน
วันนี้นะคะโครงการกรุงไทยแอคซ่า Know You Can Football Youth U15 Academy ของเรานะคะก้าวเข้าสู่ซีซั่น4 หรือปีที่ 4 แล้วนะคะ3ซีซั่นที่ผ่านมาเราได้รับการตอบรับที่ดีจากเยาวชนแล้วก็ผู้ปกครองของน้องๆทุกคนค่ะซึ่งโครงการนี้เราตั้งใจนะคะจัดขึ้น เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีการตระหนักรู้ด้านการออกกำลังกาย รวมทั้งสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะ ที่สนใจกีฬาฟุตบอลได้พัฒนาทักษะนะคะ ไปสู่มาตรฐานสากลด้วยค่ะ สนามที่เชียงใหม่เป็นสนามแรกค่ะ และวันนี้นะคะมีน้องๆเยาวชนเข้ารับการคัดเลือกนะคะ มากกว่า 600 คนค่ะ ซึ่งเป็นการตอบรับที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็ปีนี้เรามีรางวัลพิเศษด้วยนะคะเพชร
ครับผม
น้องๆที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ 10 ท่านนะคะ จะได้รับโอกาสในการเข้าฝึกนะคะ ในแคมป์ของ LFC Academy ที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษค่ะ
โห
มันเป็นความฝันสุดยอดของน้องๆที่ เตะฟุตบอลน่ะเนาะพี่เห็นทุกคนแล้วพี่รู้สึกว่าปีนี้บริษัทนะคะก็ได้มอบประสบการณ์ที่หาซื้อไม่ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งเราอ่ะกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเป็นพันธมิตรนะคะอย่างเป็นทางการกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็เลยได้นำประสบการณ์ดีๆเนี่ยมามอบให้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศค่ะ โดยการรับสมัครเนี่ยเราแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภทที่ 1 ก็คือน้องๆสามารถมาคัดเลือกได้ที่สนามของเรานะคะ ประเภทที่ 2 คือหากใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถส่งคลิปวิดีโอนะคะเดาะบอลเตะบอลนะคะ ส่งมาให้ทางทีมโค้ชที่เป็นคณะกรรมการคัดเลือกนะคะ ก็จะมี 2 สิทธิ์ โดยที่ 2 สิทธิ์เนี้ยก็จะต้องเป็นลูกค้าของกรุงไทยแอคซ่าด้วยนะคะ เราก็เปิดโอกาสนะคะ ปีนี้มีวิธีการสมัครที่เพิ่มเติมมากขึ้น เปิดโอกาสให้เยาวชนได้เข้ามาสมัครได้มากขึ้นค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ครับก็มีตื่นเต้นเล็กน้อยครับแล้วก็แอบหวังนิดๆครับว่าจะได้ไปครับ
ก็ขอบคุณโอกาสดีๆครับ ที่มาจัดให้พวกผมได้มาเล่นกันแล้วก็ได้ไปมีโอกาสดีๆครับ
มีสโมสรฟุตบอลในดวงใจไหมครับ
ครับลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลแน่นอนนะจีโอมีไหม
ลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับ ฝากติดตามกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะครับผมแล้วก็การคัดเลือกในโซนภาคต่อไปครับ ของกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Heart in Action Volunteers นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราครับ www.krungthai-axa.co.th หรือโทร 1159 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในโซนภาคต่อไปครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ฉลอง Trip ต้นปี 2567 เที่ยวแบบ Exclusive กับ The First Tour and Travel เมืองจิ่วจ้ายโกวที่ขนานนามว่าเป็นสวรรค์บนดิน พบกับอุทยานแห่งชาติหวงหลง แหล่งรวมธรรมชาติสุด unseen แวะจัตุรัสอย่างเทียนวู่ ชมประติมากรรมแพนด้ายักษ์ก่อนจะมุ่งสู่เมืองเฉิงตูสักการะวัดต้าฉือที่มีอายุกว่า 1,600 ปี อิ่มอร่อยไปกับร้านมิชลินสไตล์เสฉวน ชื่อปะเกอบุยิตระการตาด้วยโชว์สุดอลังการงิ้วเปลี่ยนหน้าพร้อมพักโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว เดินทางวันที่ 23-28 มกราคม 2567 6 วัน 5 คืน ทั้งหมดนี้กับราคาสุดพิเศษจาก 56,000 บาท เหลือเพียง 48,500 บาท จำกัดเพียง 30 ท่านเท่านั้น โทร 065 879 3936
ความพิเศษของเจ้าแม่กวนอิมที่นี่ก็คือเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่แต่งชุดเป็นชุดเจ้าสาว
อ๋อเหรอ
ใช่
สวยงามและยิ่งใหญ่มากครับคุณผู้ชมครับ เหมาะแล้วที่เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของมาเก๊าครับ
เขาเรียกว่า
หน้าทอง
หน้าทองใช่ซาลาเปาหน้าทอง หากินได้ที่รีสอร์ทที่นี่ที่เดียวโหช่วย
คุณได้ feel แบบอะไรฮะ เวนิสครับคุณผู้ชม เราจะไปนั่งเรือกอนโดล่ากัน แล้วก็พาผู้โชคดีนะครับผมไปนั่งเรือชมเมืองนะครับ